ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสโมสรโรตารี่ สิบ แห่งในจังหวัดภูเก็ตจัดพิธีสถาปนานายกสโมสรและคณะกรรมการบริหารปีโรตารี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่โรงแรมเดอะพาโกดีไซน์ภูเก็ตสโมสรโรตารี่ สิบ สโมสรในจังหวัดภูเก็ตจัดงานพิธีสถาปนานายกสโมสรโรตารี่และคณะกรรมการบริหารปีโรตารี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยมีนายเลื่องศักดิ์คงเดชผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ตนายดนัยดุสุนทารอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ดอกเตอร์ชัชวาลเตละวณิชผู้ว่าการภาค สามสามสามศูนย์ โรตารี่สากล รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและผู้นำโรตารี่จากสโมสรโรตารี่ทั้งประเทศในประเทศและต่างประเทศคือเกาหลีใต้และมาเลเซียเข้าร่วมงานกว่า ห้าพัน คนขอไปครับ ห้าร้อย คนบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความอบอุ่นครับโดยภายในงานมีบูธแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์จากเรือนจำจังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงสินค้าชุมชนท้องถิ่นและบูธอาหารเครื่องดื่มเพื่อหารายได้ใช้ในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนต่อไปครับ